วันนี้ผัดพริกหยวกใส่หมูจ้า มาเตรียมเครื่องกันเลยนะคะ ล้างพริกหยวกก่อนนะคะทุกคน เรามีหอมใหญ่อยู่ครึ่งลูกใส่ไปด้วยนะคะ พอล้างเสร็จเราก็มาหั่นเลยค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เม็ดพริกเราไม่เอานะคะทุกคน แต่เขาก็ไม่ได้เผ็ดนะ ถ้าใครชอบก็ใส่ไปได้นะ แต่เราว่ามันไม่สวยเราก็เลยไม่ใส่ แต่จริงๆมันก็กินได้แหละค่ะ เมนูนี้ก็ไม่ได้ทำนานแล้วนะคะ ดีเมื่อวานไปตลาดมา เห็นพริกหยวกเม็ดใหญ่น่ากินก็เลยซื้อมาลองทำดู หั่นหอมใหญ่ไปเลยค่ะ หอมใหญ่ก็มีอยู่แค่ครึ่งลูกเองค่ะทุกคน แต่ไม่เป็นไรค่ะ ใส่แค่นิดเดียวก็พอ จากนั้นก็มาหั่นหมูเลยนะคะ ไม่ต้องหนาไม่ต้องบางเอาพอดีพอดีนะคะ ใส่หมูเยอะหน่อยนะคะ จะได้มีโปรตีนเยอะๆ จากนั้นก็เตรียมกระเทียมค่ะ ใส่ไปสักสามกลีบใหญ่ๆเลยนะคะ เป็นกระเทียมจีนค่ะ เตรียมเครื่องเสร็จแล้วไปผัดกันเลยนะคะทุกคน ตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ ใส่น้ำมันจ้ะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวเลยนะคะ ใส่หมูตามลงไป ผัดแค่พอสุกก่อนนะคะ แล้วก็ใส่พริกกับหอมใหญ่ ใส่น้ำเปล่าลงไป ผัดให้เข้ากันนะคะ ผัดให้พริกหยวกมันนิ่มอะค่ะทุกคน จากนั้นเราก็ปรุงรสได้เลยค่ะ ใส่ผงชูรส รสดี น้ำปลา น้ำตาล ซอสหอยนะคะทุกคน เมนูนี้จะออกรสชาติหวานนำ ก็เค็มนิดหน่อยนะคะ หรือใครไม่ชอบหวานก็ไม่เป็นไรนะ ลดน้ำตาลลงนิดนึง ผัดให้เข้ากันเลยค่ะทุกคน หอมมากๆ ควันฉุยเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ผัดพริกหยวกใส่หมูของเราวันนี้ มากินข้าวด้วยกันนะคะ